สวัสดีคุณผู้ชมนะครับเดินหน้าประเทศไทยวันนี้กับผมโสพลนวรัตนาพงศ์ครับคุณผู้ชมทราบกันดีนะครับว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด การส่งออกก็จะยังเป็นปัจจัยสำคัญในการที่จะผลักดันเศรษฐกิจของบ้านเราต่อไปนะครับแต่ว่าตลาดหลักใหญ่ของเราก็คือสหรัฐอเมริกาเมื่อกลางปีที่แล้วเขาประกาศเกี่ยวกับอันดับความน่าเชื่อถือของประเทศไทยในแง่ของการใช้แรงงานซึ่งดูเหมือนจะเป็นอุปสรรคพอสมควรปีนี้กลางปีก็จะทบทวนแต่ว่าระหว่างนี้เราจะทำอะไรยังไงกันได้บ้างเพื่อลดปัญหานี้ลงไปวันนี้ผมอยู่กับภาคเอกชนที่เขาเป็นตัวจริงในการภาคการผลิตนะครับคุณพจน์อร่ามวัฒนานนท์ซึ่งท่านเป็นนายกสมาคมอาหารแช่เยือกแข็งไทยเป็นกรรมการและรองเลขาธิการของหอการค้าไทยด้วยนะครับวันนี้คุณพจน์อยู่กับผมนะครับคุณพจน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กรณีของสหรัฐกับเรื่องที่เราเรียกกันว่า Tier สาม
ครับ
นะครับประกาศเราเมื่อกลางปีที่ผ่านมา อีกครั้งหนึ่งคือกลางปีนี้เขาจะต้องทบทวนในแง่ของเอกชนเรามองปัญหานี้แล้วก็ทางออกของปัญหานี้ยังไงบ้างครับคุณพจน์
คือ หนึ่งปัญหานี้มันไม่ใช่เพิ่งเกิดมาปีที่แล้วจริงๆมันเปิดมาหกปีละ
ครับ อืมครับ
มันตั้งแต่เรา tier สองแล้วก็มา tier สองจุดห้า
ครับ
แล้วก็อยู่ สองจุดห้า สามปีนะครับแล้วก็มาปีแล้ว
ครับ
tier สามนะครับ
อืม
ปัญหาที่ผ่านมาคือผมเชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยยังเข้าใจปัญหานี้ไม่ลึกซึ้งพอ
ครับ
ยังไม่เคยตระหนักถึงปัญหานี้ว่าเกิดขึ้นมาจากขนาดไหน
ครับ
จนกระทั่งพอมันออกมาจริงๆแล้วถึงรู้ว่าโอ้โหมันเรื่องใหญ่
อืม
มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของประเทศ
ครับ
นะฮะมันเกี่ยวกับ image ของประเทศนะว่าโอเคโลกตะวันตกโลกที่พัฒนาแล้วเนี่ยเขาดูเราว่าโอ้โหเราไปใช้เรื่องแรงงานที่มีปัญหา
อืม ใช้ใช้คำว่าค้ามนุษย์เป็นก็ดูน่ากลัวดูไม่ดีละ
เดี๋ยวมันมันคนละคำกันนะสองคำแต่จริงๆเมื่อกี้ที่บอกเนี่ยมันไม่ใช่แค่ปัญหาแรงงาน
ครับ
tier เนี่ยเป็นการทบทวนดูเรื่องปัญหาแรงงานและค้ามนุษย์
อืมครับ
สองอย่างอยู่ข้างในงั้น
ครับ
ค้ามนุษย์เนี่ยมันมีค้ามนุษย์เรื่องแรงงานแต่มันยังมีเกี่ยวเรื่องปัญหาโรฮิงญานะเรื่องของปัญหาแรงงานเด็กการใช้เด็กนะปัญหาโสเภณีเด็กพวกนี้นะครับมันเยอะ
อืม อืมครับ ครับ อืม
ครับทีนี้ พอเราโดนปุ๊บเนี่ยโชคดีนะฮะที่เรามาโดนในช่วงจังหวะที่คสช.นะฮะเขายึดอำนาจแล้วจนกระทั่งมาเปลี่ยนเป็นทางรัฐบาลวันนี้ครับ
ครับ ครับ ครับ
เป็นชุดรัฐบาลกับชุดคสชเนี่ยที่เข้าใจปัญหานี้จริงๆว่าเรื่องมันใหญ่แล้วได้
อืม ครับ
take action อย่างเต็มที่
ครับ
เอกชนเองเนี่ยพยายามร่วม take action มาเนี่ยนะนะตั้งแต่หลายๆปีที่ผ่านมาแล้วนะครับร่วมกับทางรัฐบาลในแง่ของพวกข้าราชการแต่มันไม่ใช่เป็นระดับของนโยบาย
ครับ อืม ครับ
ระดับของนโยบายอ่ะเพิ่งมา take action หนักๆคือเนี่ยรอบเนี้ยทางคสชนะครับเรามาต่อรัฐบาลนี้นะครับจัดระเบียบ
ครับ อืม
แรงงานต่างด้าวนะจัดระเบียบแรงงานประมงผลักดันพรบประมงออกมานะครับเอาจริงจังนะฮะตั้งกนรอกนรดูแลเรื่องปัญหานี้อย่างจริงจังเอาแปดกระทรวงที่เอาเกี่ยวข้องเอามารวมกนรนี้กนรนี้เพื่อจะแก้ปัญหาร่วมกันเพราะปัญหาเรื่องแรงงานค้ามนุษย์นี่มันเป็นเรื่องของแปดกระทรวง
แรงงาน ครับ อืม
เป็นสิบกรมเลยที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งทำเนี่ยไม่ได้
ได้แต่ต่างคนต่างทำทำแล้วมันไม่ทำแล้วมนุษย์หายไปไหน
ต้องรวมทั้งหมด ครับครับ
นะครับทีนี้วันนี้มันร่วมทำกันมา
อืม อืมครับ
เต็มที่แล้ว
ครับ
ผมเชื่อว่าผลออกมาควรต้องดีขึ้น
อืมครับ
นะครับในในในรอบใหม่นี้นะครับ
ครับครับ
trip report ชุดแรกคิดว่าคงจะเดือนนี้แหละที่ทางรัฐบาลไทยจะส่งไปนะครับก็เป็นผลของทำมาตั้งแต่มกราปีแล้วถึงกันยา
อืม ครับ
นะครับส่วนชุดสองเนี่ยตั้งแต่ตุลาถึงธันวาคงส่งภายในมีนา
อืม
นะครับแล้วก็
ครับ
แล้วก็คงจะประกาศทบทวนเนี่ยเถือเดือนเมษาพฤษภาประกาศเดือนมิถุนายน
ครับ
ผมมีความมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำมาเยอะมากสำหรับประเทศไทยทั้งรัฐบาลนะฮะข้าราชการเอกชนเนี่ยนะครับนะเราน่าจะมีสารภาพที่ดีขึ้นแน่นอนอันนี้คือความเห็นส่วนตัวผมครับ
อืม ครับครับถ้าให้คุณพจน์ช่วยช่วยวาดภาพให้ดูว่าในกรณีที่เราเมื่อกี้เราคุยกันว่าเรื่องปัญหาแรงงานเรื่องของการค้ามนุษย์เนี่ยเป็นเรื่องใหญ่เสียภาพลักษณ์มากถ้าเราไม่ทำอะไรสถานการณ์ไม่ดีขึ้นอะไรจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยบ้างคุณพจน์ครับ
ครับ รอบที่ผ่านมารอบนี้ที่โดนเนี่ย นะโชคดีว่ายังกระทบการส่งออกเนี่ยหมวดสินค้าที่ไปสหรัฐน้อย
ครับ
นะครับ
อืม
เพราะจริงๆโชคดีคือทางประเทศไทยเราส่งออกไปสหรัฐนานแล้วแล้วพวกลูกค้าเนี่ยเขารู้จริงว่าเราเราเป็นยังไง
ครับ สถานการณ์เราเป็นยังไงอืม
ใช่ความจริงเป็นยังไง
ครับ
เพียงแต่มีปัญหาเรื่องของ
อืม
image ของ consumer
ครับ
ที่ consumer ในสหรัฐหรือโลกตะวันตกก็รู้ดีนะฮะเขาว่าจี้เรื่องพวกนี้โอ้ยนี่มาต่างประเทศใช้แรงงานเด็กแรงงานบังคับ
ครับ ไม่เอาไม่ซื้อ
ไม่อยากซื้อนี่มันเรื่อง image
ครับ
ซึ่งอาจจะมีผลกระทบบ้าง
อืม
นะแต่มันไม่ใช่หนักหนา
ครับ
นะแต่ถ้ายังโดนต่อไป นะครับสื่อ โลกตะวันตก เอ็น จี โอ ก็พยายามจะทับถมเราต่อมันก็จะไปสร้างขยายฐานของความไม่สบายใจหรือไม่พอใจกับคอน
อืม
sumer สินค้าเรามากขึ้น
ครับ
จากปีที่เราโดนแค่นี้อาจจะขยายตัว
อืม
ยิ่งอยู่นานเนี่ยอัตราการขยายมันจะมากขึ้น
ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ ครับครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
ขณะเดียวกันในโลกตะวันตกส่วนอื่นเองอาจจะอ้างเป็นข้ออ้างในการที่จะเจรจาการค้าในในส่วนอื่นอย่างเช่นทางยุโรป
อืม ครับ
ยุโรปถึงแม้จะไม่มีกฎหมายเรื่องปัญหาแรงงานกับค้ามนุษย์พวกนี้แต่เขาตามสหรัฐ นะแล้วออกมาในรูปของ silent anti นะครับเงียบๆนะครับ
อืม ไม่โฉงชางหรอกแต่ว่าแอนตี้
ออกมาอ่า ไม่มีกฎหมาย
อ่า
ไม่มีกฎหมายบังคับแต่สื่อเอาไปตีทุกวันคอน
ครับ
sumer ในโลกของยุโรปโอ้พวกนี้แบบนี้มีปัญหาอย่างนี้นะต้องชะลออย่างนี้แต่เขากลับมาเล่นกฎหมายเรื่อง ไอ ยู ยู
อื ครับ
นะเรื่องการจับปลาที่ผิดกฎหมายนะครับซึ่งไปพันเรื่องแรงงานด้วยแต่ตอนนี้ทางรัฐบาล
อืม
ท่านนายกก็แถลงข่าวชัดเจนละเมื่อตอนปลายปี
ครับ
สามเดือนต้องจบต้องแก้ให้ได้ทั้ง
อืม
ไอ ยู ยู กับเรื่องของแรงงาน
ครับ
นะฮะแรงงานประมงด้วยงานต่างด้าวด้วยแรงงานต่างด้าวทำอยู่แล้วแรงงานประมงกำลังทำอยู่
อืม ครับ
ข่าวดีคือตอนนี้พรบประมง นะฮะคงจะ ออกจากสภาวันศุกร์นี้
วันศุกร์นี้แล้วอืม
ครับวันนี้ผมเป็นสนชอยู่นะครับก็จะผ่านวาระสามวันศุกร์นี้
ครับ อืม
พรบประมงอันนี้คามาสิบห้าปี
สิบห้าปี
ครับนะก็ออกแล้วแล้วเราก็มีการในสภาการปรับปรุงพรบให้มันเหมาะสมสอดคล้องกับปัญหาของโลกในปัจจุบันนี้
ครับ
นะครับก็เชื่อว่าพรบประมงที่ออกมาเนี่ยคงจะไปคลี่คลายปัญหาเรื่องเรือประมงได้หมดทั้งเรื่องของ
อืม
ไอ ยู ยู นะฮะแล้วก็เรื่องของแรงงาน
ครับ ครับเมื่อสักครู่คุณพจน์บอกว่าจริงๆ
นะครับ
ลูกค้าเนี่ยเข้าใจ ลูกค้าอย่างที่โดยเฉพาะที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้าใจอยู่แล้ว
ครับ
แต่ว่าคอน sumer เองอาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะก็เลยอยากจะรบกวนคุณพจน์ว่าเล่าให้ฟังหน่อยว่าสถานการณ์จริงๆในบ้านเราที่เราพยายามแก้ปัญหาอยู่สถานการณ์ต่างๆ
ครับ
ตอนนี้มันคลี่คลายไปถึงยังไงบ้าง ปัญหาแบบนั้นที่เคยมีคิดว่ามีเนี่ยจริงๆแต่ปัจจุบันนี้มันไม่ได้มีแบบนั้นแล้วใช่ไหมครับ
น้อยไปมากกำลังหมด
น้อยไปมากแล้วอืม
นะคือเราเราดูจุดก่อนจุดที่เขาตีเราคืออะไร
ครับ
คือต้องยอมรับว่าเรามีปัญหาจริง
ครับ
นะแต่อย่าลืมว่าปัญหาเรื่องแรงงานเนี่ย มันตั้งแต่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยเราขาดแคลนแรงงานมากเนี่ยแรงงานต่างด้าวมันเข้ามาเนี่ยทั้งหมดมันเข้ามาแบบผิดหมดก่อน
อืม ผิดกฎหมาย
เขาเข้ามาอย่างผิดก่อนเขาไม่มีบัตรประชาชนเพราะฉะนั้นบ้านเมืองเขายังมีปัญหาการเมืองอยู่
อืม ครับ ครับ
แต่พวกรัฐต่างๆแถบชายแดนมันไม่ยอมรับความเป็นบัตรประชาชนแบบนั้น
ครับ
แต่ว่าเขาเข้ามาผิด ไอเราก็รับผิด
อืม
รับเข้ามาอย่างผิดหมดแต่เราขาดคนงาน
ครับ ใช่ครับ
เข้ามาเป็นหลายล้านคนมันเริ่มต้นจากผิดก่อน
อืม ครับ
ภาครัฐเราเองก็มีปัญหาว่าเคยแต่ส่งคนงานออกไม่เคยเอาคนงานเข้า
อืม
แล้วกฎหมายก็กระจายไปตั้งแปดกระทรวง
ครับ
นะมันก็ได้ดูแลกันไม่ถึงพอแล้วยังมีระบบโบรกเกอร์
อืม อืม
นะทั้งฝั่งนู้นฝั่งนี้ที่สร้างปัญหาขึ้นมาใช่ใช่
นายหน้าส่งเข้ามาอืมครับ
ก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมาหมักหมมมาโชคดีตั้งแต่ทางทางประเทศเพื่อนบ้านเขาเปลี่ยนการปกครองชัดเจนอะไรเจนเนี่ยก็ยังยอมรับกันเริ่มเริ่มเริ่มทำมาสี่ปี
ครับ
ทำว่ามันถูกต้อง
อืม
แต่มันทำไม่ทันอ่ะ อ่าพอมาโดนปุ๊บทีนี้ก็มาเร่งกันทำนะแล้วความร่วมมือระหว่างเรากับเพื่อนบ้านก็รวมดีขึ้น
ครับ
นะครับผมเชื่อว่ามันแกะไปได้เยอะตอนนี้
อืมครับ
นะครับอันนี้ข้อหนึ่งในข้อหนึ่งเนี่ย นะครับคือเขายังตำหนิเราเรื่องการ เอาจริงเอาจังในการดำเนินคดี
ครับอืม
นะครับของคดีพวกนี้นะครับซึ่งอันนี้ก็ทางภาครัฐทางทางศูนย์ยุติธรรมทาง
อืม
ดี เอส ไอ ก็พยายามแกะปัญหานี้อยู่นะเร่งให้มีการดำเนินคดีให้เร็วขึ้นหน่อย
ครับ ครับ
นะครับให้มีคนชัดเจน
ครับ อืม
อีกข้อหนึ่งข้อหนักข้อนี้เลยนี่ก็คือ เขากล่าวหาว่าเราเนี่ยมีกระบวนการฉ้อฉล
อืม
ถ้าเอาภาษาบ้านเราก็เรียกว่าคอร์รัปชัน
ครับ
รุนแรงมาก
อืม
นะ ไปรีดไถพวกคนงานต่างด้าวพวกนี้
ครับ
จากบางหน่วยงาน
อืม
นะจริงไหมจริง
อื
นะครับปัญหาคือรัฐบาลไม่ยอมเหมือนกันตอนนี้ท่านนายกไม่ยอม
ครับ เอาจริงเอาจังเรื่องคอร์รัปชันอยู่แล้วอืม
ครับครับแล้วก็จริงๆผมผมผมเนี่ยมีไปประชุมกับอกนรกับทางรัฐมนตรีแรงงานท่านก็เอาจริงจังเต็มที่
ครับ อืม
ท่านเป็นประธานอยู่นะครับเรื่องปัญหาแรงงานทั้งหมดแรงงานประมงแล้วก็แรงงานต่างด้าวท่านเองก็
ครับ
อ่านได้ฟังชัดเจนมติคอรอมอสามข้อการแก้ปัญหานี้มีข้อหนึ่งชัดเจนคือต้อง
ครับ
จัดการกำจัดปัญหาเรื่องของการคอร์รัปชัน
อืม
นะเพราะมันมี เอ็น จี โอ เนี่ยคนคอยรับการร้องเรียนจากคนงานอยู่
ครับ
นะแล้วก็เอาไปออกข่าวตีเราทุกวัน
คือเขาเขาพร้อมจะจับจ้องเราอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วถ้าไม่แก้ปัญหาให้สะเด็ดน้ำจริงๆเนี่ยปัญหามันอาจจะลุกลามอีกเมื่อไหร่ก็ได้
ครับ ครับ ครับ
นะครับ
ต้อง
ครับเห็นคุณพจน์บอกว่าตั้งแต่รัฐบาลคสชเข้ามาผมจำได้ว่าแรกๆเข้ามานโยบายแรกๆก็คือจดทะเบียนเลยแรงงานต่างๆมาจดให้ถูกต้อง
ครับ
นะครับมีระยะเวลาให้ตอนนี้ปัญหาต่างๆกฎหมายต่างๆก็ดูเหมือนจะถูกผลักดันออกมาในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิม
ครับถูกต้องครับ
อนาคตถ้ามองไปในอนาคตคุณพจน์มองว่าหลังจากนี้ปัญหาต่างๆมันน่าจะค่อยๆคลี่คลายลงใช่ไหมครับ
คือต้องเข้าใจเบสิกก่อนนะว่าวันนี้ คือในประเทศไทยเนี่ยทั้งนายจ้างทั้งทุกภาคฝ่ายเข้าใจก่อนว่าปัญหาเรื่องแรงงานวันนี้เนี่ย แรงงานคือ asset
อืม
แรงงานคือ asset คือคือทรัพย์สินแรงงาน
คือสินทรัพย์ของเขาอืม
ของเรา
อืม
เราไม่มีแรงงานเนี่ยเราขับเคลื่อนไม่ได้เลยนะ
ครับ
แผนพัฒนาเราทุกฉบับน่าจะโตทุกหมวดนะส่งออกอุตสาหกรรมเกษตรกรรมแปรรูปท่องเที่ยวนะบริการเมกะโปรเจกต์จะสร้าง
ทุกอัน
เอาคนที่ไหน
อืม
เอาคนที่ไหน
ทุกทุกอย่างมันต้องใช้คนงานต้องใช้แรงงานทั้งนั้น
งั้นวันนี้เราเข้าใจว่าพื้นฐานของเราคือวันนี้คนคือ asset
อืม
งั้นเราต้องดูแลคนให้ดีที่สุด
ครับ
แต่ก่อนเพื่อนบ้านไม่มีโอกาสเนี่ยเขาก็หนีทะลักเข้ามากัน
อืม
วันนี้ทุกประเทศเขามีโอกาสหมดแล้วเติบโตหมด
อืม
นะนะ โครงการต่างๆในเพื่อนบ้านเราเต็มไปหมดเลยนิคมอุตสาหกรรมเต็มไปหมดคนงานเขาต้องถ่ายกลับมาเหมือนกันกลับหมดไหม
อืม
กลับไม่หมดหรอก
ครับ
งั้นเราเองประเทศไทยต้องมองปัญหาแรงงานให้ดีคนไทยเรางานเลยเนี่ยมันไม่พอใช้จริงๆนะนะโดยเฉพาะแรงงานที่หนักเนี่ยนะมันไม่มีแล้วตอนนี้คนงานไทยขึ้นเลยอัปเกรดขึ้นไป
อืม ครับ ครับ อืมครับ
ถูกไหมฮะ งั้นวันนี้ถ้าถ้าเราไม่จัดการแรงงานให้ดีอนาคตเรามีปัญหาแรงงานแน่
อืม
งั้นวันนี้รัฐทำอย่างนี้เอกชนมีความเข้าใจเรื่องแรงงานดีขึ้นเราก็จะบริหารจัดการแรงงานให้มีความเป็นอยู่ดีขึ้นสอดคล้องตามกฎหมายทุกอย่างสมบูรณ์คนงานเขาอยากจะอยู่แล้วก็โตได้
อืม ครับ
แต่ถ้าเราดูแลไม่ดีเขาไป
เขาไป เราเดือดร้อน
เอาแค่คนใช้อะไรบ้านไม่มีก็ตายแล้ว
ใช่ใช่
ถูกไหมครับแค่นี้เอง
อ่าครับผมครับคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือเดินหน้าประเทศไทยได้ทราบถึงวิธีการแนวทางในการแก้ปัญหาเรื่องของแรงงานซึ่งเอกชนกับรัฐบาลร่วมมือกันเป็นอย่างดีและหวังว่าสถานการณ์จะค่อยๆคลี่คลายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับทั้งหมดนี้คือเดินหน้าประเทศไทยนะครับผมโสพล ณ วรัตนาพงศ์กับคุณพจน์ลาไปพร้อมกันเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ